ด้วยตระหนักถึงประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลองสวน จึงได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาไว้ทั้งหมด 5 ด้านดังนี้ 1. ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวน ได้พัฒนาระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ ด้วยการก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซมและบำรุงรักษาถนน สะพาน ทางเดินเท้า ท่อระบายน้ำ รวมทั้งพัฒนาระบบจราจร และการคมนาคม เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการสัญจร ดูแลไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ รวมทั้งไฟฟ้าภายในหมู่บ้านให้ทั่วถึงทุกครัวเรือน นอกจากนี้ยังขยายเขตประปา เพื่อให้ประชาชนมีน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคและบริโภค 2. ยุทธศาสตร์ด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต การศึกษา ศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเอดส์ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส อีกทั้งยังให้การส่งเสริมสนับสนุนทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในการดำรงชีวิต โดยส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ ก่อให้เกิดการเพิ่มรายได้มากขึ้น
ผมได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอาชีพในท้องถิ่น โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เราจึงส่งเสริมการฝึกอาชีพและพัฒนาสินค้าโอท็อปในตำบล Bankongsuan ให้ได้มาตรฐานทั้งนี้ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
การพัฒนาด้านการศึกษาก็ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนให้ความสำคัญ ซึ่งสิ่งแรกที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนมุ่งพัฒนาคือคุณภาพชีวิตของเด็กเล็ก
ด้านการศึกษาถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพราะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ผมจึงให้การสนับสนุนอาหารกลางวัน อาหารเสริมแก่โรงเรียนในพื้นที่ ให้ได้กินอาหารที่มีประโยชน์สะอาด รวมทั้งสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ อีกทั้งยังให้การสนับสนุนให้การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการส่งเสริมพัฒนาแก่เด็กและเยาวชน ในอนาคต ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.Bankongsuan แห่งนี้ จะได้รับการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น โดยงบประมาณปีพ.ศ. 2556 ได้ตั้งงบมาในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ส่วนสำคัญในเรื่องของความร่มรื่น ซึ่งจะเกิดขึ้นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังให้เยาวชนของชาติได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด